สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนนะครับมื้อนี้ก็จะมาพบมาพ้อกับบ่าวต้อมกินแซ่บพี่น้องมื้อนี้ก็จะได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องครับ ได้เป็นซุปเห็ดบดพี่น้อง ผักกับผักแกมหลายอย่างเลยครับเอ้าบ่หลายอย่างพี่น้องยัดจังได๋ครับมาแซ่บบ่าวต้อมครับมาครับพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวกัมพูชาเวียดนามทางไกลทางไกลมาแซ่บบ่าวต้อมครับ คือเก่าครับพี่น้อง ข้าวเหนียวกล่องใหญ่ๆครับ ปาที่ตัวพี่น้อง อุ้ยพี่น้องซุปเห็ดบด บ่ได้กินหลายปีแล้วครับพี่น้องโอ้ย เมนูนี้บ่าวต้อมบ่ค่อยได้เฮ็ดกินครับ อืม เนาะ หน้าเพิ่นซุปพี่น้องบ่าวต้อมเลยเอามาเฮ็ดคลิป โอ้ยแซ่บคักขนาดพี่น้อง อืม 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 กินบ่เผ็ดก็บ่ส่วงพี่น้อง โอ้ พริกสิบเม็ดพี่น้อง อืมอืม อืม อืม มันไม่สิบ่เผ็ดพี่น้อง อืมแซ่บคักขนาดพี่น้อง ซุปเห็ดบดแกล้มกับผักสดๆโอ้ยเข้ากันคักพี่น้อง ครับถ้าบ่าวต้อมกินบ่สุภาพมุมมั่มจะได้กราบขอโทษขออภัยนำเด้อครับถ้าไผมาคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ